New Drive Thru อยากกินเหมือนกินร้าน ก็เลยกินในรถหน้าร้านมันซะเลย ลุย
เป๋าฮื้อปู กุ้ง ไข่แซลมอน ได้ปุ๊บกินปั๊บเหมือนกินที่ร้านเลยครับ และร้านแรกครับที่ผมพามาในช่วงสั่งกลับบ้านครับ นั่นก็คือร้านซูชิแบบโอมากาเสะครับ เพราะว่าโอมากาเสะเนี่ยไม่มีทางเลยครับที่เขาจะสามารถ Delivery ได้ เพราะว่าเขาปั้นทีละคำแล้วก็ยื่นให้เราใช่ไหมถ้าจะ Delivery เนี่ยต้อง Delivery ตัวเชฟมาที่บ้านครับมาทำที่บ้านเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จริงๆผมก็เลยอยากรู้ว่าเขาจะปรับตัวยังไงครับ และร้านที่ผมจะไปนั่นก็คือร้านซูชิ ichizu ครับทำไมถึงเลือกร้านนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยผมเคยไปทานที่ร้านนี้มาแล้ว เมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยที่ผมไปทานตอนนั้นเพราะว่าเชฟครับเขาเป็นเชฟที่ชื่อว่าริกุโทดะเขาเคยเป็นมือขวาครับของร้านซูชิซูกิตะที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งร้านซูกิตะเนี่ยใน Tabelog ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการให้คะแนนร้านอาหารเนี่ยอยู่ในอันดับ 1 อันดับ 2 ของหมวดซูชิตลอดเวลาเลย ตอนแรกผมก็ไม่กล้าสั่งหรอก เพราะที่แน่ ๆ เลยนั้นซูชิโอมากาเสะราคาค่อนข้างจะแพงมาก เราก็แบบไม่กล้าตัดสินใจจะสั่งไง ถ้าเกิดว่าส่งกลับมาแล้วมันไม่อร่อยข้าวมันเละ หรือว่าปลามันเซ็งขึ้นมาเนี่ยเสียดายเงินครับ และตอนนี้ครับพอเขามาทำ Delivery เนี่ยเราก็อยากรู้ครับว่าเขาจะทำยังไง แต่จริงๆเนี่ยเชฟริกุโทดะเนี่ยเขาจะกลับประเทศญี่ปุ่นแล้วนะ แต่ว่ากลับไม่ได้ครับ เพราะว่า <laughs> ติดโควิดก็เลยต้องอยู่เมืองไทย แต่ว่าไหนๆทำช่วงนี้ขึ้นมาแล้วครับ ผมอยากรู้ไง ก็เลยจะทดลองดูว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเป็นวิธีนี้ล่ะ ไปสั่งแล้วเอาเองแล้วกินในรถเลยเนี่ย มันจะเหมือนที่ร้านขนาดไหน ผมจะเป็นหนูทดลองให้เองครับผม ฮัลโหลครับ ถึงแล้วครับผม จอดที่หน้าร้านเลยครับ สีเขียวครับผม เห็นชัดเจนเลยครับ ครับผม ขอบคุณครับ เราก็เว้นระยะห่างครับ social distancing ครับผม ใส่แมสก่อนครับ เพื่อป้องกัน ออกจากบ้านเนี่ยต้องใส่แมสตลอด โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันเลยดีกว่า โอ้โห อลังการมาก เหมาะแล้วครับที่เป็นแบบจากร้านซูชิโอมากาเสะห่อมาแบบสวยงามมาก แล้วมาในกล่องไม้แบบนี้ โอ้โห งดงามครับ ต้องบอกก่อนนะว่าก่อนจะทานอาหารครับ ต้องล้างมือครับผม เพื่อสุขอนามัยที่ดีครับสำคัญกว่าล้างมือครับ กด subscribe ครับ ช่อง New Chaiyapol ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ มาดูกันครับว่าเจ้ากล่องอลังการกล่องนี้จะเป็นยังไงนะครับดูภายในหน่อยครับโอ้โหอลังการมากครับ ที่เห็นแน่ ๆ เลยนะ เป๋าฮื้อครับ ปู กุ้ง ไข่แซลมอน ไข่ปลาใช่ไหมปลา อันนี้ปลาไหล อันนี้อะไรอะเป็ดเหรอ มีเป็ดด้วยเหรอโอ้น่าสนใจครับ และนี่ก็แซลมอน มา เดี๋ยวลองกินดูเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง ได้ปุ๊บกินปั๊บ เหมือนกินที่ร้านเลยครับ นี่แหละครับ นิวสั่งกลับบ้าน มา ลองดู ต้องรีบกินครับ จะได้เหมือนกินที่ร้านมากที่สุดครับ ผมไม่รู้เลยว่าจะเริ่มจากอะไรดีครับ มันอลังการจริงๆ ปูก่อนแล้วกัน ชิมปูก่อน นี่ครับ ได้นะ ผมบอกเลยว่าได้อะแล้วข้าวเขาคลุกมากับนี่ครับ น่าจะเป็นไข่หวานแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ เฮ้ยนี่ได้ว่ะเฮ้ยได้เลยอ่ะ Smoke Salmon ครับ และด้านในเป็นดอกอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใครรู้พิมพ์บอกผมหน่อยนะครับ เหมือนไข่ปลา กรุบกรุบแตกๆในปากเหมือนไข่ปลาเลยอะแต่เหมือนไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตนะเนี่ยอันนี้เนี่ยอยากชิมอันนี้มากว่ามันคือเป็ดใช่ไหมต้องใช่แน่ๆมันต้องคือเป็ดแน่ๆ ต้องใช่แน่ๆเป็ดครับผมแปลกมากนะใส่เป็ดอยู่ใน omakase box เนี่ยแปลกดีครับปลาไหลเป็นไงปลาไหล ปลาไหลครับ อานาโกะนุ่มใช้ได้ วันนี้น่าเป็นปลาย่างมีปลาย่างมาครับ พวกใบไม้นี่กินได้นะไม่ต้องเขี่ยทิ้งหอม เลยนุ่มอร่อยมาก ตัดรสด้วยพวกนี้ครับของดองกรอบๆ อีกุระล้างมือแล้ว เกลี้ยง เฮ้ยเจ๋งดีได้ความเปรี้ยวของมะนาวมาด้วยมาดูไฮไลท์ของงานนี้กันเป่าฮื้อ หอยเป่าฮื้อมากับซอสตับของเขาครับมีด้วยนะในบล็อกนี้ ดีเลยอ่ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยเชฟริกุครับเชฟริกุดีมากเลยครับ ดูทุลักทุเลไหม แต่บอกเลยนะว่าวิธีนี้ผมว่า work แล้วล่ะคือสั่งปุ๊บกินในรถเลยเนี่ยรสชาตินะเหมือนที่กินที่ร้านเลยจากที่ผมระแวงนะว่าแบบสั่งกลับบ้านอันนี้สั่งกลับบ้านไม่รู้ดีกว่าแต่ว่าพอสั่งมากินในรถเนี่ยตอนแรกคิดว่าแบบ 70-80% นี่คือว่าหรูแล้วนะผมให้เลยนะ 90% ครับด้วยวัตถุดิบ premium ด้วยอาหารต่างๆนานาที่ใส่เข้ามาเนี่ยอร่อยเลยเหมือนกินที่ร้านเลยครับเอาละฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะให้ผมลองไปสั่งกลับบ้านที่ร้านไหนแล้วมานั่งกินในรถแบบนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผมเดี๋ยวผมจะตามรอยพวกคุณบ้างนะครับว่ามีร้านไหนน่าสนใจบ้างเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม